ใบอ้อย ยอดอ้อย ชานอ้อย มีค่า มีราคา อย่าเผา โรงงานแห่รับซื้อ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง บ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บ่าวโซนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นำสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน เกี่ยวกับใบอ้อยยอดอ้อยชานอ้อยต่างๆนะครับไฟเบอร์อ้อยบูมนะครับ โรงงานสิ่งทอกระดาษพลังงานทดแทน แห่รับซื้อชานอ้อย แกลบ กาบใบนะครับ ดันราคาแตะตันละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งหวังวิจัยต่อยอดเป็นเส้นใยผลิตเสื้อผ้ากระดาษและเชื้อเพลิง พร้อมผลักดันขายเชิงพาณิชย์ ด้านสำนักงานอ้อยชี้ไฟเบอร์ยังไม่ใช่ผลพลอยได้อ้อยตามกฎหมาย ลุ้นกรรมาธิการแก้พรบอ้อยจะตีความให้ได้หรือไม่ แต่พร้อมหนุนในแผน บี ซี จี ขณะที่ บี โอ ไอ เพิ่มประเภทกิจการและยกเว้นภาษีให้ ห้า ปี นั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ซึ่งนายนาราธิปอนันตสุข หัวหน้าสำนักงานสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย และหัวหน้าสำนักงานสมาคมชาวไร่อ้อยเขตเจ็ด เปิดเผย ว่าขณะนี้ มีหลายโรงงานและในหลายกลุ่มอุตสาหกรรม อาทิอุตสาหกรรมสิ่งทอ อุตสาหกรรมกระดาษ และอุตสาหกรรมพลังงานทดแทน มีการไล่ชื้อ ชานอ้อย แกลบใบแห้งอ้อย เพื่อเป็นวัตถุดิบในการทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น เส้นใยอ้อยไปทำเสื้อผ้า เยื่อกระดาษ และใช้เป็นวัสดุทดแทนพลาสติก รวมถึงพลังงานเชื้อเพลิงเพิ่มมากขึ้น ซึ่งอาจเป็นผลมาจากความต้องการที่จะสร้างมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ และต้องการนำวัสดุเหลือใช้จากธรรมชาติกลับมาสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ในตลาดเพื่อการแข่งขันและเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภคอีกทางนั่นเองนะครับ สอดคล้อง กันในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาจากสถานการณ์ของปริมาณอ้อยที่ลดลงต่อเนื่อง ขณะที่โรงงานน้ำตาลทรายยังคงมีกำลังการผลิตเท่าเดิม โดยเฉพาะฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ ที่คาดว่าจะมีอ้อยเข้าหีบไม่เกิน เจ็ดสิบ ล้านตันนั้น หลายโรงงานไม่เพียงจะนำชานอ้อยหรือไฟเบอร์เหล่านี้ มา ใช้เป็นพลังงาน แต่ยังมีการขายไฟเบอร์เหล่านี้ให้กับอุตสาหกรรมอื่นๆด้วยเช่นกันเพื่อเพิ่มรายได้ โดยหลักแล้วอ้อยจะมีส่วนที่เป็นไฟเบอร์เหลือจากโรงงานน้ำตาล ตอนนี้ ก็จะมีโรงงานอุตสาหกรรมอื่นๆเข้ามาซื้อ เพราะเขาจะเอาไปใช้ในอุตสาหกรรมต่อเนื่องอย่างเยื่อกระดาษ มีการศึกษาวิจัยมานาน เดิมก็ใช้ต้นยูคาลิปตัส ตอนนี้ไฟเบอร์จากอ้อยต่างๆก็มาเป็นทางเลือกพร้อม พวกกลุ่มอุตสาหกรรมซื้อจากโรงงานน้ำตาลก็ได้ ซื้อจากชาวไร่ก็ได้ นั่นเอง อย่างไรก็ตาม ในเมื่อไฟเบอร์คือสิ่งที่มีมูลค่าต่อไปยังอุตสาหกรรมต่อเนื่องได้อีกมาก รัฐควรที่จะเข้ามาสนับสนุนให้มีการซื้อขายไฟเบอร์อย่างจริงจัง เพื่อที่ผู้ปลูกอ้อยจะได้มีรายได้ เพียงพอจากการส่งอ้อยเข้าหีบ แต่จะยังมีรายได้จากการขายใบอ้อยอีกทาง ส่วนที่เหลืออื่นๆ ให้กับอุตสาหกรรมอื่นๆได้ใช้ประโยชน์พัฒนาไปสู่ผลิตภัณฑ์อื่นเพิ่มเติมอีกนั่นเองนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ เป็นข่าวดีของพี่น้องชาวไร่อ้อยอยู่นะครับ ที่ ใบอ้อยยอดอ้อย ต่างๆนะครับกาบ ใบอ้อยกาบแห้งของอ้อยนะครับ ก็มีมูลค่านะครับที่มีโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆมารับซื้อนะครับ ซึ่ง ใบอ้อยยอดอ้อยกาบอ้อยและชานอ้อยนั้น มีการรับซื้อหน้าโรงงาน แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อตัน ซึ่งในบางครั้งก็จะมีโรงงานหรือคนไปรับซื้อที่ไร่ราคาประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อตัน ในขณะที่มีหลายหน่วยงานได้เริ่มทำการวิจัย ใยจากชานอ้อยเอาไปทำเส้นใยเพื่อไปทอผ้า ซึ่งเบื้องต้นนั้น ลักษณะเส้นใยของชานอ้อยจะมีลักษณะที่ สั้นเกินไปปัจจุบันจึงยังไม่เห็นการผลิตภัณฑ์ออกมาในเชิงอุตสาหกรรมนะครับ ก็หวังว่าจะมีการต่อยอดเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับ เศษวัสดุเหลือใช้นะครับ เช่นชานอ้อย กาบอ้อยนะครับ ยอดอ้อยนะครับ พี่น้องจะได้ลดการเผานะครับ ตอนนี้ก็มีการรับซื้ออยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกข่าวดีข่าวสำคัญนะครับ กับพี่น้องชาวไร่อ้อย และก็น่าจะมีการเพิ่ม ไปในผลพลอยได้ของอ้อยอีกทาง ก็ ฝากกรรมาธิการในสภาอีกทางด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ